ต้องบอกว่าหม่อมสอบผ่านครั้งแรกเลยค่ะทุกคนตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่สำคัญคือโล่งอกนะคะ ความเครียดหายไปในพริบตา สวัสดีค่ะทุกคนหม่อมมาแล้วค่ะ
ตอนรู้
วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การสอบ Life in the UK Test ตอนรู้ผลคือดีใจมากทุกคนแบบอยากจะเต้นกลางถนนเลยค่ะ แต่ก็ต้องเก็บอาการนิดนึงนะคะ เดี๋ยวโดนมองแปลกๆ ก็เลยอยากจะมาแชร์เคล็ดลับเผื่อใครที่กำลังเตรียมสอบ หรือว่าจะสมัครวีซ่าถาวร จะได้มีแนวทางไปปรับใช้กันนะคะ โอเค ก่อนจะไปถึงเทคนิคขออธิบายให้คนที่ยังงงๆก่อนว่า Life in the UK Test คืออะไร ถ้าใครอยู่อังกฤษนะคะ ครบ 5 ปีกำลังจะสมัครวีซ่าถาวร หรือว่าสมัครสัญชาติอังกฤษ จะต้องสอบ Life in the UK Test ซึ่งมีทั้งหมด 24 ข้อ ต้องตอบถูก 18 ข้อขึ้นไปนะคะ หรือว่า 75% ถึงจะผ่าน เวลาทำข้อสอบก็มีแค่ 45 นาทีเท่านั้น ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมคะ แต่เอาจริงๆ ข้อสอบเป็นแบบ random question นะจ๊ะ คือสุ่มมาหมดค่ะทุกคน ตั้งแต่เรื่องของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ไปจนถึงสิทธิพลเมืองในอังกฤษ ต้องขอสารภาพก่อนเลยนะคะ ตอนแรกหม่อมคิดว่าไม่ยากหรอก ก็เลยไปลองหาวิดีโอใน YouTube มาดู พอทำแบบทดสอบครั้งแรก ตอบไม่ถูกถึง 10 ข้อทุกคน คือช็อกมาก ที่แย่กว่าก็คืออ่านหนังสือแล้วง่วง อ่านไป2หน้าก็หลับไป1รอบ โอ้โห คิดในใจ เฮ้ย นี่เราจะไหวไหมเนี่ย คลิปนี้จะมาเล่าทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่เตรียมตัวยังไง ไปจนถึงวันสอบจริง มีอะไรที่ต้องระวัง เทคนิคการอ่านหนังสือ และบอกเลยว่ามีข้อสอบบางข้อที่ออกแบบงงๆ อย่างที่บอกไป หม่อมคิดว่าง่ายใช่ไหมคะทุกคน แต่พอลองทำข้อสอบ ตอบผิดเกินครึ่ง <laughs> ขอร้องไห้แป๊บ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนค่ะ และนี่คือวิธีที่หม่อมใช้จนสอบผ่านนะคะ อ่านหนังสือคู่มือ แต่ไม่ใช่วิธีปกติ หม่อมไม่ได้อ่านแบบนั่งจ้องทีละหน้าทีละหน้านะคะ เพราะว่าง่วง ใช้วิธีสแกนดูหัวข้อสำคัญ อ่านสรุปท้ายบท ใช้หนังสือ2เล่มค่ะ เล่มแรกเป็นภาษาไทยเข้าใจง่าย เล่มที่2ฉบับภาษาอังกฤษซื้อมาจาก Amazon นะคะ มีข้อสอบท้ายบทแบ่งเป็นหมวดหมู่ทำให้เข้าใจมากขึ้น ทำข้อสอบออนไลน์เยอะๆ ฝึกทำวันละ 50-100 ข้อ ลองทำไปเรื่อยๆ ข้อไหนผิดก็capture หน้าจอเอาไว้แล้วก็มาทบทวนอีกที แต่ที่สำคัญต้องมีระเบียบกับตัวเองนะคะ เข้าเว็บฝึกทำข้อสอบฟรีนะคะ เช่น Life in the UK Test Online ที่เข้าเว็บไซต์ที่มีชุดข้อสอบเยอะๆ ทำวนไปค่ะ ทำวนไปให้ครบ 100% อย่างที่บอกไปนะคะ เราจะต้องมีระเบียบกับตัวเองนะคะ ต้องให้เวลากับมันนะทุกคน ใช้ช่องทางออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ YouTube TikTok Facebook Fanpage ของหม่อมลงสรุปบทเรียน Life in UK Test ให้แล้วในทุกช่องทางนะคะ คือหม่อมก็มาเล่าในแบบฉบับภาษาไทย พร้อมสรุป keyword ให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย หม่อมเปิดวิดีโอ Life in the UK Test Question and Answer ฟังระหว่างแต่งหน้าทำกับข้าว หรือว่าเดินทางนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยให้จำข้อมูลได้โดยไม่ต้องอ่าน และนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจนะว่าสักวันหนึ่ง หม่อมอยากที่จะนำเรื่องราวในหนังสือ Life in the UK Test มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ จะได้ฟังกันเพลินๆในระหว่างไปทำงานนะคะ จด short note ค่ะ แบบเข้าใจง่าย หม่อมแบ่งเป็นหมวดหมู่เช่น ประวัติศาสตร์มีอะไรบ้างล่ะ แมกนากาตา สงครามโลก กษัตริย์สำคัญเงี้ย หรือวัฒนธรรมนะคะ วันสำคัญของอังกฤษมีอะไร กีฬายอดนิยมของเขาคืออะไร กฎหมายหรือสิทธิพลเมือง โหวต เลือกตั้ง หน้าที่ของประชาชน เขียนสรุปเป็น keyword นะคะ เช่น ใครคือวินสตันเชอร์ชิล อันนี้ออกเยอะนะ แมกนากาตาเกิดปีไหน กฎหมายสำคัญของอังกฤษมีอะไรบ้าง มันก็ทำให้เราจำง่ายขึ้นนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆติดตามหม่อมในช่องของหม่อมนะคะ Life in the UK Test เนี่ย short note ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่าทำทุกอย่างมาให้หมดแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตาม เข้าไปชมคลิปวิดีโอของหม่อมด้วยนะคะ ก็จะช่วยเพื่อนๆ สามารถสอบผ่าน Life in the UK Test ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะ หม่อม list keyword แล้วก็สรุปในแต่ละบทเรียนให้เพื่อนๆหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าง่ายมากๆเลย ในปีนี้ก็จะทยอยทำออกมาเรื่อยๆนะคะ จำลองบรรยากาศจริงค่ะ ฝึกทำภายใน 45 นาทีนะคะ ลองทำข้อสอบภายใน 45 นาทีดู เหมือนกับว่าเราสอบจริง ทีนี้เทคนิคพิเศษที่อยากจะฝากไว้นะคะ ก็คือสมมุติถ้าเพื่อนๆเจอข้อสอบที่ไม่เคยเห็น อุ้ยไม่ต้องตกใจไปนะคะ ให้ใช้วิธีตัดตัวเลือกที่ผิด แล้วก็เดาข้อที่ดูสมเหตุสมผลที่สุดค่ะ ในการสอบครั้งนี้เจออุปสรรคอะไรบ้าง ตอนแรกหม่อมจองสอบไว้ช่วงเดือนธันวาคมนะคะ แต่ด้านติดโควิดทุกคน ติดโควิดจริงๆไม่สบายนะคะ วันก่อนสอบเพิ่งตรวจเจอเลยค่ะ ไม่ใช่หวัดธรรมดาก็ว่าเป็นอะไรนะ ลุกไม่ขึ้นเลย โทรแจ้ง call center ว่าทำยังไงดี จะได้เงินคืนไหม สรุปคือ <laughs> ไม่ได้เงินคืนค่ะ แต่เดี๋ยวฟังให้จบก่อน ดีที่เขาให้เลื่อนสอบฟรีได้รอบหนึ่งนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นที่ศูนย์สอบเชฟฟิลด์แทน วันสอบจริงเป็นยังไงต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเลยทุกคน ไปถึงศูนย์สอบแต่เช้านะคะ คุณสามีกับลูกก็ไปส่งแต่เขาไม่ให้เข้าด้วยนะ ต้องเข้าไปสอบคนเดียว สิ่งที่ทำก่อนสอบมีอะไร มือถือเอาเข้าไปได้นะ แต่ต้องปิดสนิท ไม่ใช่แค่โหมดเครื่องบินนะคะ คือต้องปิดสนิทเลย แล้วทีนี้เขาก็เช็คเอกสารนะคะ เช็ค ID ของเรา ใบจองสอบ ตอนนั้นยังมี BRP card เนาะ ตรวจร่างกายนะคะ เหมือนที่สนามบินเป๊ะเลย เสื้อขากางเกง กระเป๋า ทุกอย่างต้องเปิดให้ดู แล้วก็เราสามารถเลือกใช้หูฟังหรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ หม่อมใช้เพราะว่าช่วยให้โฟกัสกับคำถามได้ดีขึ้นนั่นเอง ตอนทำข้อสอบเนี่ยนะ มี 4 ข้อเพื่อลองทำก่อนเพื่อทดสอบระบบ พอเริ่มสอบจริงโอ้ยตื่นเต้นมากเลย แต่พยายามตั้งสติค่ะ อ่านให้ดีๆ เจอข้อสอบที่บางข้อที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ส่วนใหญ่ก็ตรงกับที่ฝึกมานะคะ หลังสอบเสร็จรอผลแค่ 15 นาทีเท่านั้น แต่เดินออกจากศูนย์สอบมาแป๊บเดียวก็ได้ผลแล้วนะคะ ไม่น่าจะเกิน 5 นาที <laughs> กรี๊ดทุกคนผ่านนะคะ แต่ต้องเก็บอาการนิดนึง สรุปเคล็ดลับให้สอบผ่านคืออะไร ฝึกทำข้อสอบเยอะๆ ทำจนแม่น ใช้แอป เว็บไซต์ข้อสอบออนไลน์ ฟังวิดีโอทบทวน ใช้เวลาว่างให้คุ้มนะคะ ของหม่อมมีสรุปให้หมดแล้วเป็นภาษาไทย จด short note สรุปเรื่องสำคัญ ตั้งสติ อย่าตื่นเต้นเกินไป สุดท้ายนี้ก็หวังว่าประสบการณ์ของหม่อมจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครที่กำลังเตรียมสอบอยู่ก็ขอให้โชคดีค่ะ สอบผ่านรอบแรกเหมือนกันนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย